อยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำน่าขำหนอ อยากได้ดีไม่ทำดีดีแต่รอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเอ่ย เจริญธรรมเจริญพรท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติ รับชมรับฟังคลิปธรรมะจากวัดเจดีย์ เพื่อต่อเติมเสริมแต่งสติปัญญาสร้างบารมี ทำความดีไปพร้อมๆกัน เชิญล้อมวงเข้ามา ศึกษาธรรมเรียนรู้ธรรม ในเชิงบูรณาการประยุกต์ เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อบอกต่อแก่มวลญาติมิตร ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลด้วยความรักด้วยความปรารถนาดี กรุณาเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อขยายพื้นที่ทำความดีให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น วันนี้เสนอเรื่อง ห้าวิธีทำให้ชีวิตล่มจม มีชีวิตไร้สาระขณะนี้ ยังไม่สายเกินที่จะแก้ไข แม้ชีวิตเหลือน้อยลงเพียงใด ควรภูมิใจที่ได้ทำดีทัน ใครจะเห็นหรือไม่เป็นไรเล่า จงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ ใครจะเห็นหรือไม่ใช่สำคัญ ใจเรานั้นร่มเย็นก็เป็นพอ หนึ่งชีวิตมีความหมายมากมาย ต่อคนที่อยู่รอบข้าง เป็นความดีเป็นความภูมิใจ ที่ได้หนึ่งชีวิตก่อกำเนิดเกิดมา มีร่างกายสมบูรณ์สมส่วน และก็มีพ่อแม่มีญาติมิตรมีครอบครัวที่อบอุ่น หลายท่านแม้จะไม่อบอุ่น ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านได้อบอุ่น กับกัลยาณมิตร มิตรที่ดีเพื่อนที่ดีทางความคิดมิตรที่ดีทางออนไลน์ได้ส่งใจส่งความปรารถนาดีไปยังท่านผู้ชมทุกทุกท่านทุกๆพื้นที่ ด้วยความเมตตาธรรม ประการแรก ชีวิตที่ล้มเหลว หาความสุขสงบร่มเย็นไม่ได้ ก็คือเล่นการพนันเป็นนิจ การพนัน ไม่ใช่อาชีพท่านผู้ชมทั้งหลาย ไม่มีการยกยอปอปั้น ไม่มีการให้เกียรติบัตรไม่มีการมอบโล่ ให้คนที่เล่นการพนัน และยกย่องเชิดชูบูชา เพราะฉะนั้น การพนันทำให้ชีวิต ว้าวุ่นขุ่นมัวอยู่ร้อนนอนทุกข์ ที่นาก็สามารถขายได้เมื่อติดการพนัน ขายบ้าน ขายรถ ขายที่ดิน หรือแม้กระทั่งบางทีต้องขายศักดิ์ศรีของความเป็นคนของตัวเอง ให้คนอื่นเขาเหยียบย่ำ ให้คนอื่นเขาดูถูก เพราะฉะนั้นการพนันไม่ใช่สิ่งที่สร้างสรรค์ ควรที่จะลด ควรที่จะละ และก็ควรเลิกได้อย่างเด็ดขาด เพราะการพนันนั้นยิ่งทำ ยิ่งเล่น ยิ่งติดการพนัน จิตใจก็จะฮึกเหิม หวังที่จะรวยทางลัด หัดหาเงินในทางที่ผิดศีลธรรมกฎหมาย ทรัพย์ที่ได้มาก็เป็นทรัพย์ร้อนๆท่านผู้ชม กินแล้วก็ร้อนปากร้อนใจ เอาไปแบ่งปันใครก็หาความสุขความภูมิใจได้ยากมาก เพราะฉะนั้นชีวิตที่ล้มเหลวไม่เป็นท่า เพราะมัวแต่ไปว้าวุ่นขุ่นมัวอยู่กับการพนัน อยากให้ดีลดละเลิกเสียตั้งแต่วันนี้ ครอบครัวท่านจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ประการที่สอง ชีวิตที่ล้มเหลวเพราะติดสิ่งเสพติด สิ่งเสพติดชื่อก็บอกอยู่แล้ว ติดก็ทำให้คนที่ติดเนี่ยเสียทรัพย์ต้องหาเงินไปซื้อสิ่งเสพติดมาเสพโดยเปล่าประโยชน์ สอง เสียมิตรภาพ คนดีๆ คนเก่งๆ คนมีน้ำใจก็เลิกคบเมื่อเราติดสิ่งเสพติด เครดิตในสังคม ความเชื่อมั่นในตัวเรา ในครอบครัวเรา ในวงตระกูลของเรา ถูกย่ำยี ถูกดูถูก ถูกเหยียดหยาม เพราะติดสิ่งเสพติดงอมแงม ต่อมาเมื่อติดสิ่งเสพติดมากๆ ทำลายสุขภาพตัวเองให้เสื่อมโทรม ผิวหนังหม่นหมอง ระบบในร่างกาย เกิดการแทรกซ้อนจากโรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้นสิ่งเสพติดเป็นพิษอันร้ายแรงที่ทำลายความสุขในครอบครัว ทำลายความมั่นคงในหน้าที่การงาน ทำลายมิตรภาพของเพื่อนที่ดีๆ และทำลายชื่อเสียงของวงตระกูล เพราะคนที่ติดเสพติดมากๆ จะได้ชื่อว่าโทษทีมีขี้นำหน้า นะขี้ยา ขี้เหล้า ขี้ติดสิ่งเสพติดให้โทษทั้งหลายทั้งปวง ไม่ได้เป็นผลดีเลย เพราะฉะนั้นที่หลายคนอยู่ร้อนนอนทุกข์ ภรรยาต้องเครียดด้วย สามีก็วิตกด้วย เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งติดสิ่งเสพติด เพราะฉะนั้นอยากให้ครอบครัวกลับมามีความสุข มีความเข้าใจ มีความอบอุ่น ไม่จำเป็นต้องรวย ไม่จำเป็นต้องอยู่บ้านหลังโตๆ มีเงินเดือนเยอะๆ ความสุขเกิดขึ้นได้ ถ้าสามีภรรยาลูกหลานเลิกสิ่งเสพติด คิดที่จะให้เกียรติ ที่จะให้ความเคารพ และความสุขก็จับคืนมาสู่ครอบครัว ถ้าเลิกไม่ได้ ชีวิตคุณก็ไหลลู่ไปสู่ความฉิบหายวิบัติ ประการที่สาม ชีวิตล้มเหลวเพราะคบมิตรชั่ว คนไม่ดีคบไปแล้วชีวิตไม่ดีแน่นอนท่านผู้ชม เพราะความคิดเขาก็ไม่ดี พวกประเภทที่เป็นเพื่อนไม่ดีหรือคนพาลเนี่ยเป็นคนคิดแคบ คิดเอาเฉพาะใจตัวเองไม่คำนึงถึงใจคนอื่นไม่เห็นใจชุมชนสังคมพ่อแม่ญาติมิตรวงตระกูล เอาตัวเองว่า กินเที่ยวไม่สนใจคนอื่นใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมักง่ายไม่ทำงานนอนตื่นสาย สร้างปัญหาก่อหนี้สินทะเลาะวิวาทบาดหมาง สร้างปัญหาให้คนในรอบข้าง เพราะไปคบคนชั่ว คนชั่วคิดก็ไม่ดีละคิดเอาเปรียบคิดการแกล้ง คิดช่อฉน คิดโกงคิดอุบาย ที่จะเอาเปรียบผู้อื่น เพราะฉะนั้น คบคนชั่วชีวิตมัวหมอง คบเพื่อนไม่ดีชีวิตก็อับเฉา คบเพื่อนที่เกเร ชีวิตเราก็จะเสเพเหลวไหล คบนักเลงหัวไม้หัวเราก็มีสด มีสิทธิ์ที่จะโดนไม้ตี คบเพื่อนที่ชอบขับรถซิ่งวิ่งเร็ว เขาก็จะชวนไปขับซิ่งวิ่งเร็ว ทำให้ชีวิตหวาดเสียว ทำให้ชีวิตอยู่ในภาวะที่เสี่ยงประสบอุบัติเหตุหรือบางทีเพื่อนไม่ดีก็พาไปสิ่งเสพติดไปค้าขายไปจำหน่ายไปแจกไป เสพสุดท้าย ชีวิตก็เดินเข้าไปสู่ความหายนะ อยู่ร้อนนอนทุกข์ชีวิตล้มเหลว ประการที่สี่ ชีวิตที่ล้มเหลวเพราะมัวเมากามคุณ คือลุ่มหลงทางเพศ ไปมั่วสุม อ่าไปมีชู้ เดี๋ยวนี้เขาบอกมีกิ๊กไม่มีชู้ มันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ นะเพียงแต่เปลี่ยนแต่ชื่อเฉยๆ เพราะฉะนั้น คนเราอยากชีวิตดีมีสุขผัวเดียวเมียเดียวมีความสุขซื่อสัตย์จริงใจให้เกียรติ ไม่มีความลับต่อกันไม่มีนอกไม่มีในจิตใจซื่อสัตย์ซื่อตรง ถ้าไปมัวเมากามคุณลุ่มหลง ลุ่มหลงทางเพศจะเป็นเพศหญิงเพศชาย หรือเพศเดียวกันก็ตาม ชีวิตอยู่ร้อนนอนทุกข์เพราะหาความสนุกสนาน บนความร้อนรุ่ม เครียดวิตกกังวลหึงหวงใช้จ่ายโดยใช้เหตุมากเกินไป จนไม่มีความจริงใจผิดศีลธรรมด้วยผิดกฎหมายด้วยผิดจารีตประเพณีด้วยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าชีวิตล้มเหลวอยู่ร้อนนอนทุกข์เพราะไปมัวเมากามคุณชอบเที่ยวสนุกสนาน ดูหนังละครคนบาคลับ ตลอดจึงเที่ยวกิน เที่ยวสนุกสนาน สุดท้ายก็ไปมั่วสุมทางเพศ สุดท้ายก็ติดโรค ภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนคนในครอบครัว เป็นหนี้เป็นสิน เกิดความหึงหวง เกิดการทะเลาะวิวาทบาดหมาง บางทีถึงกับต้องเข่นฆ่ากัน เพราะแย่งชิงกัน หึงหวงกัน ประการที่ห้า ชีวิตล้มเหลวเพราะหมกมุ่น ขี้เกียจขี้ค้าน ขึ้นชื่อว่าขี้ค้านหรือขี้เกียจท่านผู้ชมทั้งหลาย ไม่ดีทั้งนั้นแหละครับ เป็นเสนียดของชีวิต ชีวิตที่ไม่เจริญรุ่งเรือง ชีวิตที่ลุ่มลุ่มดอนดอน ชีวิตที่ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารไม่เป็นชิ้นเป็นอัน งานก็ไม่เรียบร้อย เงินทองก็ไม่มีเก็บฐานะก็ไม่ได้ดีขึ้น เพราะมัวแต่ขี้เกียจ เพราะฉะนั้นอยากเป็นคนมีฐานะดี มียศมีศักดิ์มีคนรักมีคนให้เกียรติ มีกิจการที่ดี มีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้น มีคนรักเคารพเรามากขึ้น ต้องเปลี่ยนจากความเป็นคนขี้เกียจมาเป็นคนขยัน เพราะคนขยันใครใครก็ชอบ ใครใครก็ชม ใครใครก็อยากเป็นเพื่อนเป็นมิตรสหาย ผู้ใดก็อยากร่วมคบค้าสมาคมนิยม ชื่นชมเอาเป็นต้นแบบต้นอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าขี้เกียจชีวิตไม่ประสบความสำเร็จอยู่ร้อนนอนทุกข์อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเลิกใช้ชีวิตที่เหลวไหล เลิกเล่นการพนัน เลิกเสพสิ่งเสพติด เลิกคบมิตรชั่ว เลิกมัวเมากามคุณ เลิกหมกมุ่นเป็นคนขี้เกียจขี้ค้าน เลิกได้ชีวิตสดใสเจริญรุ่งเรือง ถ้ายังมัวลุ่มหลงทำอยู่อย่างที่ว่ามานี้ ชีวิตนับวันแต่จะถอยหลัง มีทุกข์มีโทษ บ้านแตกสลายขาด ร่างกายสุขภาพกายจิตเสื่อมโทรม ครอบครัวระหองระแหง อยู่อย่างหวาดหวั่น อยู่อย่างไม่มีความมั่นคงมั่นใจ สุดท้ายลูกหลานก็จะมีปมด้อย ครอบครัวก็จะมีปมแตกแยก หาความสงบเจริญรุ่งเรืองไม่ได้ เพราะฉะนั้นฟังธรรมเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ธรรมะมีทั้งดีและไม่ดีท่านผู้ชมทั้งหลาย ทำไมว่าธรรมะมีดีและก็ไม่ดี เหมือนมีดำกับขาว ก็เรียกฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรม ธรรมะมีธรรมะฝ่ายฝ่ายฝ่ายขาว คือธรรมะในฝ่ายดี ทำแล้วส่งผลให้ดีเจริญรุ่งเรือง เช่น ความขยันหมั่นเพียร ไปในทางที่ดี ขยันเรียน ขยันทำงาน ขยันคบมิตรดี ขยันเก็บหอมรอมริบ ขยันพัฒนาความรู้ อย่างนี้เป็นธรรมะฝ่ายขาว ธรรมะฝ่ายดำตรงกันข้ามก็คือขี้เกียจ ขี้เกียจเรียนก็ไม่สำเร็จในการเรียน ขี้เกียจทำงาน ก็ไม่รุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ขี้เกียจเก็บหอมรอมริบมีแต่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็เป็นหนี้เป็นสิน ล้นพ้นตัว ขี้เกียจ ช่วยพ่อช่วยแม่ก็เป็นคนไม่มีน้ำใจ ขี้เกียจ นอนตื่นสายไม่ทำงานอ้างนู่นอ้างนี่ สุดท้าย ก็เป็นคนที่ไร้ค่าเพราะไม่ได้ใช้ชีวิตให้มีคุณค่านั่นเอง เพราะฉะนั้น ธรรมะในฝ่ายดีเราเรียนรู้มากๆแล้วให้กระทำและบำเพ็ญให้ยิ่งยวด ส่วนธรรมะในฝ่ายดำ คือฝ่ายที่ไม่ดี เรียนรู้ไว้เพื่อลดละเลิก คือมีเบรกติดไว้ที่หัวใจ มีสติติดไว้ที่ใจทุกครั้ง เมื่อเรารับรู้มีสติ ติดไว้ที่ตาเมื่อเราเห็นรูป มีสติตั้งไว้ที่หูเมื่อเราได้ยินเสียงที่ดีและไม่ดีเพื่อที่จะวิจารณญาณกลั่นกรองสิ่งที่เราจะเชื่อสิ่งที่เราจะทำและสิ่งที่เราจะปฏิบัติ เพราะฉะนั้น วันนี้ ขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมรับฟังคลิปธรรมะจากวัดเจดีย์ห้าวิธีทำชีวิตให้ล้มเหลว อยากมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองก็ เลิกสิ่งเหล่านี้และความดีความสุขก็จะเกิดขึ้นกับท่านครอบครัวชุมชนสังคมอย่างแน่นอนขออนุโมทนาบุญอำนวยพรท่านทั้งหลายว่าสาธุโขโมทนาพาให้ชื่น กิจราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยเจริญพร